ครับจะมาสอนข้อนี้นะครับ <coughs> อันนี้จะนับเป็นลูปที่ 1 ลูปที่ 2 และลูปที่ 3 นะครับ โดยวนไปทางขวานะครับ โดยลูปที่ 1 เราก็จะทำเอาค่า i ครับ อันนี้เป็นสมการที่ 1 นะครับ ส่วนลูป 2 อันนี้จะเป็นสมการที่ 2 นะครับ ส่วนอันนี้เป็นลูปที่ 3 นะครับ อันนี้เป็นสมการที่ 3 โอเคครับ สมมติจับ 3 สมการนี้ครับทำมาเป็นแมทริกซ์ครับ ให้จัดรูปมาอยู่ในรูปแมทริกซ์ครับ แล้วก็อันนี้เป็นหาค่า det ครับ อันนี้เป็น det รวมครับ หาค่า det รวม <coughs> แล้วก็หา I1 ครับ ก็เอานี้เข้ามาแทนในแถวนี้นะครับ เปลี่ยน แล้วก็มาเอามาต่อกัน 2 อันครับ แล้วก็หาค่า det แล้วก็หารด้วย det รวมครับ ก็หา I1 ได้ 5 แอมแปร์ครับ แล้วก็หา I2 ครับ ก็เอาทำเหมือนเดิมครับ เอา 10 0 แล้วก็ 20 ครับ มาแทนในแถวที่ 2 แล้วก็หา det ได้ 360 แล้วหารด้วย det รวมครับ อันนี้ได้ 337.3.75 ครับ แล้วอันนี้เป็นหา I3 ครับ ก็เป็น 10 10 0 20 นะครับ เอามาแทนในแถวที่ 3 แล้วก็หา det ของ I3 ครับ แล้วหารด้วย det รวมเหมือนเดิมครับ ก็อันนี้ได้ 6.7 6.87 แอมแปร์ครับ นี่ก็เป็นวิธีหา I1 I2 แล้วก็ I3 นะครับ ขอบคุณครับ